สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะนี่ค่ะเฮาขี่เรือไปป่าชายเลนจ้า ไปหาจับปูจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะเฮาก็ดักไว้เมื่อวานนี้เนาะจ้ะดักไว้คืนหนึ่งเนาะค่ะ นี่ยกขึ้นมาได้โตหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ถ้าเป็นตัวแม่เฮาก็ต้องปล่อยเนาะจ้ะนี่จ้ะเฮาปล่อยลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ประเทศออสเตรเลียเขารักษาระบบนิเวศเนาะค่ะ ผู้ใดจับไปนี่ตำรวจจับได้เสียค่าปรับหลายเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสีอันเขียวอันส้มๆนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องอัน เป็นอันที่วัดตัวปูเนาะค่ะ ถ้าปูมันถึงเกณฑ์เราก็เอาไปได้เนาะค่ะ ถ้าตัวน้อยเราก็ต้องปล่อยไปค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เต็มเลยจ้า ตัวผู้ตัวแม่เนาะค่ะ เต็มเลย แต่ว่ากรงนี้เนาะค่ะเราดักได้ตัวแม่สี่ตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องเราก็ต้องปล่อยมันไปคือเก่าจ้า ตัวแม่ เอาไปบ่ได้เนาะจ้า เดี๋ยวตำรวจจับเนาะค่ะ นี่พี่น้องโตใหญ่คักตื่นเต้นค่ะพี่น้องครั้งแรกเลยค่ะ ที่มาหาปูอยู่ทะเลเนาะค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้า เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า เนื้อหวานหวานค่ะพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่คักพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ มีแต่กล้ามใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ตื่นเต้นเนาะจ้า <laughs> ได้ตัวใหญ่ พอตกเสร็จแล้วนะคะพี่น้องเราก็ถึงเวลากลับบ้านจ้า ขี่เรือชมนะคะ บรรยากาศป่าชายเลนนะคะ ได้บรรยากาศสวยๆค่ะ กลับบ้านก็ถึงเวลามันก็ค่ำพอดีนะคะ ถึงอั่นไปเบิ่งอั่นพระอาทิตย์ตกดินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ละจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า